หลังจากที่ถูกจับส่งเข้าไปในคุกเนี่ย
ครับไม่สอบสวนไม่อะไรสักอย่าง
นะครับ ไม่ได้สอบสวนใช้อำนาจทางทหารเผด็จการจัดการเลย
ไม่อะไร ครับ
ภารกิจตอนเช้ามากินข้าวก่อน
กินข้าวธรรมดากินข้าวมื้อเดียว
กินข้าวมื้อเดียว
ครับกินข้าวมื้อเดียว
จากนั้นส่งไปแบกหินทำรางรถไฟ
ครับทำรางรถไฟครับ
โอ้ชีวิตพี่น้อง
ก็ทำรางรถไฟก็มองเพื่อนเราที่ว่าทั้งลูกเรือทั้งไต่ด้วยกันเลยแต่อะไรก็ค่อยล่วงไปทีละคนทีละคนโดยที่ไม่มีข่าวอะไรเลย
มองเห็นเลย
มองเห็นเลยครับ
ร่างกายไม่ไหว
ตายแน่นอนตายอยู่ในคุกพม่า
โอ้โห
เพราะว่า ผมไปติดอยู่ประมาณ5 เดือน
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจาก สนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วง บ่ายๆของทุกวันวันนี้เดินทางมาที่ตำบลสะพังลาน อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็มาพบกับพี่ชลอชุ่มดวงใจทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 4นะครับก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็จะมาให้พี่ชลอเขาเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ถูกทหารพม่าจับใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยคือหลังจากที่ลาออกจากทหารเนี่ย
ครับ
ไปทำอาชีพอะไร
ก็ไป ออกเรือประมงเลยครับ
ออกเรือประมงเลย
ออกเลยครับ
แล้วก็ ไปหาปลาในน่านน้ำของอ่าวไทยก่อน
ตอนแรกไปเป็น กะลาสีก่อน
อ๋อ
กะลาสีคืออยู่ห้องเครื่อง
ครับ
แล้วก็ ด้วยความขยันนะอยู่ในห้องเครื่องคือ ทำความสะอาดดูแลช่างซ่อมบำรุงทำทุกอย่างอัจจระบีดูแลปั๊มน้ำดูแลเครื่องยนต์พวกเช็คน้ำมันเครื่องดูน้ำดูอะไรอะไรดูทุกอย่างคือก็อยู่ห้องเครื่องช่างซ่อมบำรุง
อ๋อ
ดูแลเครื่องยนต์น่ะ
ครับ
ครับเป็นอะไรเรื่องน้อยก็ซ่อมถ้าเป็นอะไรมากๆก็เราซ่อมไม่ไหวก็ลากเขาฝั่ง
อ๋ออันนี้คือหน้าที่ของ
ครับกาลสีใช่กาล
กาลสีอ๋อเขาเรียกกาลสีใช่ไหม
ใช่กาลสี
อ้าวแล้วไอ้พวกที่ลากอวนล่ะ
ไอ้นั่นไอ้พวกคนทำงานที่คัดปลานั่นเขาเรียกจับกัง
เรียกจับกัง
ใช่
เรียกว่าลูกเรือ
หรือว่าเขาเรียกว่าเรียกคนอวนคนงานใช่คนอวนครับ
คนอวน อ๋อมันก็มีชื่อเรียกใช่ไหม
ใช่ครับมันแบ่งยศแบ่งศักดิ์แบ่งตำแหน่งกัน
อ๋อ
มีกาลสีคืออย่างที่ผมไปครั้งแรกนี่คือพวกดูแลทำทุกอย่างในเรือเขาใช้อะไรก็ทำ นี่กาลสี
ครับ
นะแล้วก็มา ในท้ายคือคนขับเรือ
ครับ
ครับแล้วก็มา engineer คือคุมเครื่องคือคน engineer นี่ต้องรอบรู้เรื่องเครื่องยนต์เป็นทุกอย่าง
อ๋อครับ
แล้วก็มีไต้กง
อ๋อมีเต้กงนี่คือหน้าที่
ไต้กง ไต้กงนี่ไม่ต้องทำอะไรคอยดูแผนที่คอยดูฝูงปลาคอยดูว่าจะไปล่าตรงไหนให้มันได้ปลาแล้วก็ควบคุมเรือทุกอย่างก็เปรียบเสมือน เหมือนคนคุมมันคุมทุกอย่างเลย
คือ ใหญ่ที่สุดในเรือประมงลำนั้นคือไต้กง
ใหญ่ใช่ครับ ไต้กงครับรองจากเท่าแก่
อ๋อ ครับ
ออกไปกลางทะเลเท่าแก่ไม่มีสิทธิ์อำนาจสั่งงานคือแต่อยู่ที่ไต้กงคนเดียว
ครับ อ๋อ
สั่งตรงไหนต้องไป แล้วก็ไม่มีประชาธิปไตยไต้กงคือไต้กงสั่งนกต้องเป็นนกสั่งไม้ต้องเป็นไม้สั่งให้โดดน้ำต้องโดด
ครับ นั่นคืออำนาจเด็ดขาด
ครับอำนาจเด็ดขาดของไต้กง
ยิ่งกว่าเผด็จการ
ยิ่งกว่าเผด็จการ
อ๋อครับครับ
ตอนที่ว่าไปลงใหม่ๆเท้าฟาร์มนะตอนที่ว่าไปลงใหม่ๆเราก็ไปเป็นกาลสีด้วยความขยันก็ดูเครื่องเป็นพอเราดูเครื่องเป็น
ครับ
แล้วก็เราก็มาหัดขับเรือหัดเป็นในท้ายจนได้ขึ้นเป็นในท้าย
ครับ
แล้วพอขึ้นเป็นไต่ใหม่ๆก็ไฟก็แรง
ครับ
นะเรือที่เขาตีตั๋วกันอ่ะก็เพื่อนกันทางนั้นอ่ะเขาขึ้นก้าวหน้ากันมาเป็นไต่กันหมดแล้วก็เพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ไอเราก็อยากก้าวหน้าบ้างคราวนี้เพื่อนที่เขาไปเนี่ยเรือเขา ไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
เท่าแก่เขาทำแต่เรือที่เท่าแก่ของเราไปเนี่ยเท่าแก่เขาทุนน้อยเขาก็เลยว่าตามเขาไปก่อน
อ๋อ
คือมันจะมีกฎอยู่ของเขาจะมีตีตั๋วพม่านะถ้าเล็บ16ขึ้นเหนือไปเนี่ยเขาจะตีตั๋วคือแคมสีเขียว
ครับเดี๋ยวก่อน ทะเลเนี่ย
ครับ
มันมีสองส่วนใช่ไหม ทะเลทางด้านจันทบุรีตราดเขาเรียกทะเล
ก็ ฝั่งอ่าวไทย
ฝั่งอ่าวไทย
ครับ
แล้วทางทะเลฝั่งพม่า
เขาเรียกฝั่งอันดามัน
อ๋อคือมันมีทะเลอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน
ใช่
ครับที่ พี่ชลอไปถูกจับเนี่ยถูกจับในทะเลอันดามัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ในเขตพม่าเลย
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เล่าต่อจากนั้นไปยังไงมายังไงทีนี้
<laughs> ครับ คือถ้าแลบ16นะขึ้นเหนือไปนะมันจะเป็นเรือจะทาแคมเขียวตีตั๋วพม่า
ครับ อ๋อ
แล้วแลบ16ลงใต้ จะทาแคมสีเหลือง
ครับ
คือลงใต้ลงมานะแล้วถ้าลากปลาแถวนั้นจะต้องมาเข้าระนอง
อ๋อครับ
เข้าจังหวัดระนอง
อ๋อคือจุดเปลี่ยนของทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันอยู่ตรงระนองไหม
ครับอยู่ตรงระนองครับ
คืออ่าวไทยกับอันดามัน
ครับมันก็อยู่อ่าวไทยนี่แหละครับคราวนี้ ไม่ใช่อยู่เขตไทยเนี่ยถ้าออกไปตรงนั้นมันจะคือทะเลอันดามันซึ่งมันจะลึกออกทะเลไปทางโน้นจะลึกแล้วถ้าขึ้นเหนือไปจะเป็นประเทศพม่า
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
จะมีบ่อแก๊สบ่ออะไรอะไรของพม่าเขาอยู่นะ
ครับ
ครับ อันนี้ที่ว่าเราไปช่วงนั้นเป็นไต่ใหม่ๆ จากเป็น ในท้ายขึ้นมาคราวนี้เขาให้รับเป็นไต่ใหม่ๆเราก็ แบบอยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆแล้วก็
ครับ
พูดถึงเรื่องแคมไปแล้วใช่ไหมเขาจะมีแบ่งเขตกันคราวนี้เพื่อนผมน่ะมันแคมสีเขียว
ครับ ครับ
แคมสีเขียวมันจะขึ้นเหนือไปฝั่งทางย่างกุ้งนู่นขึ้นไปนู่นแล้วเกาะเขาเยอะ
อ๋อ ครับ
เกาะพม่าเยอะ
ครับ
ครับก็ขึ้นไปลาก คนนี้ตอนแรกก็ไปเขาก็ว่าส่งข่าวดีเรือรบพม่าจะออกอะไรแต่เนี่ยพอเรือรบจะออกเราก็วิ่งกลับมาเข้าเขตไทย
อ๋อ
เขาก็จะไม่ยุ่งพม่านี่เขาจะไม่ค่อยล้ำหน้าน้ำเราก็เรือพวกเรือรบเขาไม่เหมือนพวกเขมรพวกเวียดนาม
ครับ
นะคนนี้ไปวันนั้น เขามาโดยที่เราไม่รู้ตัว
คือเราล่องเข้าไปเพื่อไป ลากอวนจับปลา
ลากปลาครับไปจับปลา
ในพื้นที่ของเขาไหม
ใช่ของพื้นที่ของเขาเลยคราวนี้มันมีเรือประมงพวกเราอะ
แต่เราก็มีใบถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่มีครับตามเขาเข้าไป
อ๋อตามเขาเข้าไป
ใช่ตามเขาเข้าไป
ครับ
คือจากตามเข็มเขียวเข้าไปคือพวกกันเนี่ยเขาตรงข่าวผมถึงว่างานข่าวงานอะไรเนี่ยเราจะต้องเกาะติดข่าวเนี่ย
เออ เออ ครับ
เกาะติดตัวเนี้ยเข้าไปคราวนี้พอมาปุ๊บไอ้พวกเข็มเขียวเขาก็ไม่เป็นไร
ครับ
มาโดนของเราเนี่ยไม่มีเข็ม <laughs>
พูดง่ายๆเถื่อน
เถื่อน
เออ
100% เลย
กับพี่น้อง FC นะครับนี่คือเรื่องเล่าเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะครับอย่าไปมองเรื่องที่มันผิดถูกเพราะว่าการไป ลากอวนจับปลานะครับหากจับในทะเลอ่าวไทยในพื้นที่บ้านของเราเนี่ยปลาเนี่ยมันก็หายากใช่ไหม
ใช่หายาก
มันก็จำเป็นที่จะต้องอาจจะลุกล้ำน่านน้ำของเขาบ้างเป็นบางโอกาสใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งพอไปแล้วผมก็ไม่อยากเล่าชีวิตตอนนี้ช่วงเข้าไปแล้วมันไม่ใช่พระเอกอ่ะ
ครับ
มันเหมือนกับยังไงอ่ะมันคล้ายๆตัวโกงอ่ะ
เออ
<laughs> คล้ายๆกับโกงเขาเข้าไปอะครับเข้าไปปุ๊บพอมาถึงเนี่ย
ครับ
เราด้วยความที่เรามือใหม่เราไม่นิ่งไม่อะไรเนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากเล่าตอนนี้มันเราหนีอ่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
ฮะ
เล่าเลยเล่าเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเนี่ยเล่าได้เลยครับ
มัน เราหนีอ่ะพอเราลบมาทางนู้นมาทางนี้มาเขามีตั๋วมีอะไรถูกต้องเขาก็ไม่ต้องกู้อวนไม่ต้องวิ่งใช่ไหม
ครับ
กับเพื่อนกันแท้ๆเขาบอกเขาหลับ
เออ
เรือลบมาเขาหลับเขาไม่รู้ข่าว
เออ
เราก็ ปลดอวนวิ่งหนีเขาก็ควด
คือทิ้งอวนเลย
ทิ้งอวนเลยครับอวนมูลค่าก็ดูนั้นก็หลายแสนอยู่300,000ได้อวนปากหนึ่งอะ
โอ้โห ราคาอวนนะพี่น้อง300,000 บาท
ใช่ครับประมงไม่ใช่ว่าลงทุนน้อยๆลงทุนเยอะฮะ
โอ้โห
ค่าน้ำมันค่าอวนค่าลูกน้อง
ตอนที่หนีจำเป็นต้องปลดอวนทิ้งเนี่ย
ครับหมดเรากู้อวนอยู่พอดีเราไม่ต้องไปไหนแล้วครับกู้อวนอย่างน้อยๆก็ครึ่งชั่วโมงอย่างเร็วสุดเลย
กลัวถูกจับ
ครับกลัวถูกจับ
หนีเลย
หนีเลย
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
ยังไงก็ต้องไปหนีไว้ก่อนให้เข้าเขตไทยก่อนคราวนี้เรือด้วยเรือของมันเร็วอะ
ครับ อ๋อ
จะเทียบเราก็หันซ้ายปุ๊บเนี่ยเรือมันจะเทียบไม่ได้เทียบกันง่ายเราไปอย่างเงี้ยมันจะต้องเทียบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หันซ้ายปุ๊บก็ห่างมันก็เข้าเทียบยาก
ครับ อ๋อ
หันซ้ายหันขวาอยู่พักหนึ่งจนเพื่อนวิทยุมาบอกว่าเองยิ่งหนียิ่งเจ็บตัว ไหนๆก็หนีไม่พ้นมาถึงขั้นนี้แล้วยอมเถอะเพื่อนวิทยุมาบอก
ผมมาบอกให้เรายอม
ครับ
ให้ยอมจำนน
ใช่
ให้ทหารพม่าจับนี่นะ
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าถ้ายิ่งหนีไปก็ยิ่งเจ็บตัวเพราะมันยิงตายเลย ถึงได้ประสบการณ์จากตรงนั้นอ่ะมา
ครับ
ยิ่งหนี ยิ่งเจ็บตัวมันก็มันหนียังไงก็หนีไม่พ้นอ่ะเรือรบเขามีปืน
เรือรบกับเรือประมง
ใช่ ก็เลยยอม พอเขาขึ้นเรือมาได้ก็ ทั้งไม่รู้ทั้ง
ทำยังไงพี่เขาพูดว่ายังไงตอนทหารพม่าเขาขึ้นเรือเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาบอกว่ายังไง
โอ้ย เขาพูด เขามีล่ามมาเขาพูดไทยชัด
อ๋อบอกว่าหยุดหยุดอยู่ในความสงบไปอย่างนี้ไหม
ขึ้นมา บอกให้หยุด ใช่เขาว่าหยุดบอกให้หยุดบอกให้ยอมไม่ยอมยอมจะวิ่งหนีทำไมหนีก็ไม่พ้น
อ๋อ
อยากตายใช่ไหม ก็ไม่รู้อะไรแต่อะไรแล้วก็ประเคนมาลงมา
พูดอย่างนั้นเลย
ครับ
อยากตายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหพี่น้อง
ผมพูดว่าอยากตายใช่ไหมบอกให้ยอมตั้งแต่ต้นไม่ยอมหนีไอ้เราก็กลัวเป็นแต่ใหม่ๆเรากลัว
อ๋อครับ
อืม
ความรู้สึกในขณะนั้นในใจลึกๆนี่มีความรู้สึกยังไง
ตอนนั้นก็
ว่าตายไหม
ตอนที่วิ่งหนีนะมันไม่ได้ยิง
ครับ
อะไรอะไรนะมันแค่ปาดซ้ายปาดฝาปาดซ้ายปาดฝา
อ๋อ
แต่ว่าพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
มัน เขาบอกว่าเพื่อนมันบอกว่าถ้าหนีมันจับไม่ได้จริงมันก็ยิงจมเลย ไม่เอาคนด้วย
ครับ
เพราะพม่ามันไม่เหมือนประเทศอื่น
อืม
ก็ปาดซ้ายปาดฝาพอมันเข้ามาเทียบได้ปุ๊บเนี่ยเขาว่ามันบอกว่าให้ จอดคนนี้มันประกาศอะไรก็ไม่รู้เราก็หูอื้อตาลายมันพูด <laughs> ตะละโคกขึ้นมาเราก็ไม่ได้ยินเนี่ย
เออ เออ
ก็อยากจะหนีอย่างเดียวก็โลดซ้ายฝากกลัวมันยิงก็กลัว
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ยิงนะแล้วเขาก็เข้ามาเทียบปุ๊บเขาว่าบอกให้หยุดทำไมไม่หยุดอยากตายใช่ไหมแล้วก็โอ้สารพัดเลยไม่รู้อะไรแต่อะไรมั่งประเคนก็หลับไปตื่นหนึ่ง
ครับ
ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ เขาลากมาเข้าย่างกุ้งแล้ว
คำว่าประเคนนี่คืออะไร
ทั้งหมัดขาวเข่าศอกทั้งด้ามปืนอะไรสารพัดมาเลยแหละเอาละ
อ๋อหมายความว่าหลังจากที่ฐานพม่ามันขึ้นมาบนเรือเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้จับเราโดยละม่อม
ใช่
พูดง่ายๆซัดเลย
ซัดเลย
ทั้งผ่านท้ายปืนทั้งเข่าทั้งศอกคือ
ทั้งตีนพร้อมใช่โดนตุ๊บตับตุ๊บตับเลยสลบเลยครับ
ทุกอย่าง สลบเลย แล้วยังไงต่อ
มาตื่นอีกทีก็เข้าย่างกุ้งมาแล้ว
โอ้โหพี่น้อง
ครับเข้าย่างกุ้งมาก็เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็คุกเขาก็เป็นตึกคล้ายๆไทยนะตึกสองชั้น
เอาไปสอบสวนก่อนไหม
ไม่สอบครับ
ส่งเข้าคุกเลย
ครับเขาไปเก็บในนั้นเลย
โอ้โหพี่น้อง
แล้วเขาก็ ติดต่อเท่าแก่
ครับ
เขาติดต่อมา ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อเรือเขานะ
ไม่เป็นไร
เขาเอาแต่เรือกลับ
ครับ
ส่วนลูกน้องลอยแพ ลูกน้องไม่เอากลับครับ
โอ้โหคือไปประสานงานติดต่อกับทหารพม่าขอเอาเรือประมงของตนเองกลับฝั่งไทย
ไม่ติด ใช่ ใช่ครับ
แต่
ไม่เอาลูกน้อง
ไต้ก๋งเรือ
ไม่เอาลูกน้อง
ลูกเรือ ลอยแพเลย
ครับคือค่าเอาเรือกลับเนี่ยมันกี่ล้านสัก2 ล้าน3 ล้านเนี่ย
ครับ
ก็เอาแค่เรือกลับถ้าเอาลูกน้องกลับก็อีก2 ล้าน3 ล้านอีกครึ่งหนึ่ง เอาลูกน้องกลับด้วย
นี่คือชีวิตจริงของไต้ก๋งเรือเดนตายในทะเลอันดามันพี่น้อง
ครับ เขาเอาแต่เรือกลับ ส่วนลูกน้องก็มันไม่มีวันขึ้นศาลนะไม่ขึ้นศาลเพราะเราไม่ได้เข้าถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
โอ้โห ครับ
ไอ้ที่ถ่ายเนี่ยเขาถ่ายกันลับๆถ่ายกับผู้การเรือที่ออกไปเรือพม่าน่ะ
อ๋อเขาเจรจาระหว่างเขาเรียกระหว่างชายแดน
เขาเจรจาลับๆกัน ใช่เพราะว่าเขาก็มีพวกมีอะไรต่ออะไรพอเจรจากันได้เขาก็เอาแต่เรือกลับลูกน้องก็ปล่อยลอยแพตอนนั้นอยู่ช่วงพ.ศ.ประมาณ36
ครับ
35 36ประมาณนั้นนายกรัฐมนตรีคือนายชวนหลีกภัย
ครับ
ฮะเราก็ไปติดคุกอยู่
แล้ว
ตอนเช้าเขาก็ เอาให้ข้างนั่งรถไปขนหินทำรางรถไฟ ขนหินนะขนหินทำรางรถไฟอะ
หลังจากที่ถูกจับส่งเข้าไปในคุกเนี่ย
ครับไม่สอบสวนไม่อะไรสักอย่าง
นะครับ ไม่ได้สอบสวนใช้อำนาจทางทหารเผด็จการจัดการเลย
ไม่อะไร ครับ
ภารกิจตอนเช้ามากินข้าวก่อน
กินข้าวธรรมดากินข้าวมื้อเดียว
กินข้าวมื้อเดียว
ครับกินข้าวมื้อเดียว
จากนั้นส่งไปแบกหินทำรางรถไฟ
ครับ ทำรางรถไฟฮะ
โอ้ชีวิตพี่น้อง
ก็ทำรางรถไฟก็มองเพื่อนเราที่ว่าทั้งลูกเรือทั้งไต่ด้วยกันอะไรแต่อะไรก็ค่อยล่วงไปทีละคนทีละคนโดยที่ไม่มีข่าวอะไรเลย
มองเห็นเลย
มองเห็นเลยครับ
ร่างกายไม่ไหว
ตายแน่นอนตายอยู่ในคุกพม่า
โอ้โห
เพราะว่า ผมไปติดอยู่ประมาณ5 เดือน
5 เดือน
ครับเดือนที่3ไปแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเรานั่งมองเพื่อนเราตายไปทีละคนทีละคนเนี่ยเราเองก็จะตกรรมเดียวกัน
ครับ ที่ตายทีหรือเสียชีวิตเนี่ย
ก็คือว่าเป็นโรคมั่งเหนื่อยมั่ง เจ็บไข้ได้ป่วยมั่ง
อ๋อ ครับ
คือของประเทศเขาไม่เหมือนประเทศเรา
ครับ
ประเทศเขาเป็นเผด็จการ
อืม
ฮะ ก็มองเพื่อนตายแล้วก็มานั่งคิดกับเพื่อนสองสามคนว่าเราทำยังไงจะให้ทางการเนี่ยทางการเราไม่รู้ว่าเราโดนจับอยู่ที่นี่
ครับ
ไม่รู้ว่าเรือประมงลูกน้องเรือประมงอยู่จัดอยู่ที่นี่เท่าไหร่โดนจับกี่คน เขาไม่รู้เลยทางการไทยไม่รู้เพราะเราเข้าไปอย่างลับๆเราไม่ได้ตีตั๋ว
ครับ
เราเข้าไปขโมยลากแล้วมันหลายลำที่รวมกันอยู่ในนั้นสัก300กว่าชีวิต
คนไทย
คนไทยฮะ
ที่ถูกติดคุกอยู่ในประเทศพม่า
ครับทั้งลูกเรือประมงด้วยทั้งไต้ก๋งทั้งอะไรรวมกันอยู่นั้นนะไม่รู้
ประมาณ300ชีวิต
ครับเข้าไปในนั้นไม่รู้แล้วว่าใครเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ครับ
ฐานะเดียวกันหมด ก็เจอ ไต้ก๋งรุ่นใหญ่มีไต่เบิ้ม
ครับ
ไต่ชัย แล้วก็ไต่อู๊ดไต่เบิ้มไต่ชัยไต่อู๊ด3
ครับ
คนแล้วก็ผม ก็มานั่งคุยกันระหว่างทำงานว่า ทำยังไงเราถึงจะส่งสื่อสารให้ทางการไทยรู้เรื่อง ถ้าเราอยู่อย่างนี้เราตายเพราะว่ามันไม่มีการขึ้นศาลไม่มีการสอบสวนไม่มีอะไรตอนเช้าก็ไปทำงานตอนนี้ก็กลับ ก็ให้กินมื้อเดียว
มื้อเดียวเฉพาะอาหารเช้าเท่านั้น
ก็กินสายๆหน่อยไง
อาหารเที่ยงก็ไม่ได้กิน
ครับไม่ได้กิน
มื้อเย็น
มื้อเย็นก็ไม่ได้กิน
โอ้โห
แล้วก็ใช้ไปทำงาน
นี่คือ ครับ
นะ
โอ้โห
นี่คือพวกเราแต่พวกคนนักโทษคนอื่นผมไม่รู้แต่พวกเรือประมงที่ว่าเข้ามาโดยผิดต้องผิดกฎหมายอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยสนใจไม่มีทางการเขายังไม่รู้เลย
ครับ อ๋อ
ว่าพวกเราโดนจับมาทำยังไงเขาก็ใช้แรงงานเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ครับ
เราก็คุยกันว่าเราอยู่อย่างนี้เราก็ตายถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้ว เพื่อนอ่ะเพื่อน2-3 คนอ่ะเขาดูดบุหรี่ส่วนผมไม่ดูด
ครับ
เขาจะแจก ไม้ขีดไฟ1ก้านต่อ1คนให้ดูดยาเส้น เอาใจดีใจดีดูยาเส้น
อ๋อ โอ้ พี่น้องถือว่ามันยังมีน้ำใจนะนี่
มีน้ำใจ
โอ้ให้ไม่ขีดก้านหนึ่ง
ครับ
เอาแล้วตัวกล่องมันนะ
คนละก้านคนละก้าน
แล้วตัวกล่องอ่ะแล้วเวลาจะไปขีดยังไง
ก็แถบเดียวไงแถบเดียวไงขีดกันทั่วหมดแหละ
อ๋อให้แถบเดียว
ครับแล้วก็ขีดแล้วก็
จากนั้น เราจะสูบเราก็ไปแคก
คนละก้านใช่ใช่คนละก้านเนี่ยแจกคนละก้านคนละก้านไว้ดูดยาซึ่งผมไม่ดูดบุหรี่ผมมีต่อ
โอ้ เออ
แต่ต้องคิดว่าไอ้คนไม่ดูดบุหรี่เนี่ยจะต้องเก็บก้านไม้ขีดไว้
ครับ
วันวันหนึ่งก้าน
โอ้
แล้วก็ส่งมาขีดแล้วก็ส่งแค่ ไอ้ข้างไป
เออ
ไม่ขีดพม่า
อ๋อ
ผมก็เก็บไว้อย่างดีเลยแหละห่อถุงอย่างดีเลยแหละเก็บไว้เก็บ
ไอ้ไม่ขีดก้านเดียวเนี่ยเก็บทุกวัน
ทุกวันวันละก้านได้3ก้าน
ครับ
มันไม่ได้ให้ทุกวัน
จำได้เลยใช่ไหมได้สามก้าน
ใช่
โอ้โห
ไม่ขีด3ก้านพาผมรอดชีวิตกลับมาได้
แล้ววางแผนกันยังไงทีนี้
คือก็มานั่งคุยกันว่า เราไม่มีทางทำอะไรที่ว่าจะเป็นข่าวดังได้นอกจากเผาอย่างเดียว
วางแผนเผาเลย
เผาเลย
เผาคุกพม่า
ใช่
โอ้โหโถโถโถพี่น้อง
วางแผนกันตอนวางแผนกัน4คน
เออ
แล้วก็ค่อยๆไปเราจะไปคุยกับเพื่อนเนี่ยบางทีเพื่อนมันอยากอยู่สบายเนี่ยเดี๋ยวข่าวมันรั่ว
ครับ
เราก็ไปเดินมันจะมีที่ปูนอนผ้าปูนอนอ่ะ
ครับ
มันมีผ้าให้ปูนอนผ้าห่ม
โอ้ เวลานอนนี่มีผ้าให้ปูนอนด้วย
ครับผ้าห่ม
แต่ว่าไม่มีตรงไม่มีเตียงคือนอนีกับพื้น
ไม่ม ใช่ แล้วมันมีผ้าห่มคนละผืน
เออ
ผ้าห่มเนี่ยจะเอามาปูนอนหรือจะมาห่มแล้วแต่ท่าน
ครับ
แล้วก็ไปนั่งเลว่าเก็บเราก็เราจะต้องวางแผนว่าเราจะต้องรวบรวมมาให้ได้มากที่สุดไอ้ผ้าห่มเนี่ย
ครับ
พอวันเลิกดียามดีถ้าเราทำตอนกลางคืนมากมันก็ไม่มีนักข่าวมา
ครับ
เราจะต้องทำตอนตี 4 ตี 5
วางแผนกัน
ใช่เพราะตอนเช้าเนี่ยมันมีนักข่าวมาตอนเช้าเพราะว่ามันตื่นกันแล้ว
ครับ
อะไรแต่อะไรมีเหตุการณ์โกลาหลเนี่ยยังไงยังไงข้างนอกก็ต้องรู้ข่าว
อ๋อ
นะเอาผ้าห่มพอ ตี 3:30ก็รวบรวมผ้าห่มกันเลยว่า ใครไม่ต้องหนีกันนะบอกทุกคนไม่ต้องหนี ที่เราทำทุกวันนี้ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีอะไรมันทำอะไรยอมทุกอย่างเราต้องการเป็นข่าวเท่านั้น
อ๋อครับ
ไม่มีคนตาย
ครับ
วันนั้นไม่มีคนตาย
เสร็จเรียบร้อยรวบรวมผ้าห่มได้แล้วทำยังไงต่อ
เอามากองกลางห้องเลยตรงไหนที่มีไม้ที่ว่าจะติดไฟง่ายเอามากองเลย
ครับ
จุดเลย3ก้านนั่นแหละ
ไอ้สามก้านของพี่ชลอนั่นนะ
นั่นแหละครับสามก้านนั่นแหละจุดเลย
โอ้
จุดแล้วก็ไฟลุกกระพือพอจุดปุ๊บพวกเราก็ทำวิ่งกัน
ครับ
ครับวิ่งกันรอบแล้วร้องกันวูบวูเป็นข่าวดังช่วงนั้น
อ๋อ
คุกพม่าไหมถ้าใครติดตามข่าวจะรู้ค่ะ
ใน
นั่นแหละ
ช่วงปีไหนนะ
ปีประมาณ 35 36เนี่ย
35 36เนี่ยนะ
ครับ
คือวีรกรรมที่เด่นชัดใน คุกของพม่าก็คือวางแผนเผาคุกของพม่านี่
ใช่ครับ เผาเลยมันไม่เสียหายไหมมันก็เสียหายไม่กี่มันน้อยแต่ว่าข่าวมันดัง
ครับ
ว่าลูก คุกพม่าไฟไหม้คุกพม่า
ครับ
ไฟไหม้คุกพม่าให้ไฟไหม้ คุกของลูกเรือประมงที่ติดคุกอยู่พม่าลูกเรือประมงไทยที่พม่าไฟ
ใช่ อ๋อ
ลุกไฟติดเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
นะก็เป็นข่าวดัง
เป็นข่าวใหญ่เลยช่วงนั้น
เป็นข่าวใหญ่เลย
ครับแล้วยังไงต่อครับทีนี้
ทางการรู้ตัว
ทางการของฝ่ายไทย
ฝ่ายไทยฮะตอนนั้นนายกชวนมาก็เลยทำเรื่องขอตัวกลับ
ครับ อ๋อ
แล้วตอนเขาจะปล่อยกลับเนี่ยเขาปล่อยยังไงรู้ไหมเราไม่ได้นั่งเครื่องบินกลับนะฮะ <laughs> ไม่มีติดนั่งเครื่องบินนะ
แล้วเอาพี่น้องฟังแล้วยังไงกลับยังไง
ฮะ เขาปล่อยเรือมาหนึ่งลำ
ปล่อยเรือจากฝั่งไทยไปหนึ่งลำ
ปล่อยเรือที่จับไปนะหนึ่งลำ
เออ
พร้อมน้ำมันประมาณ300 ลิตร
เออ
วิ่งมาก็ไม่ถึงไทยแล้วครับวิ่งมาลอยลำกลางทะเลต้อง
อ๋อหมายก็ว่าหลังจากการเจรจาเนี่ยไม่รู้แหละเรือที่จับมานะกูให้มึงหนึ่งลำ
คอยโบก ครับ
จากนั้น คนไทยที่ติดคุกอยู่เนี่ยให้ขึ้นไปบนเรือ
ใช่
ให้น้ำมันเพียง300 ลิตร
ใช่
จากนั้นก็ล่องไปในทะเล
แล้วก็ปล่อยออกมายังไงก็ต้องออกเราก็เอาไว้ไปหาน้ำมันข้างหน้าเจอเรือไทยยังไงก็ต้องเจอพรรคพวกเรา
<laughs> แล้วรัฐบาลใดก็ไม่สนับสนุนเรื่องงบประมาณของน้ำมันเลย
เขาติดต่อให้กลับมาก็ดีแล้วดีเขาไม่ปล่อยตายเราเข้าไปไม่ถูกกฎหมายอะแล้วทางไทยก็ทำอะไรมากไม่ได้เพียงแต่ขอตัวกลับเขาก็ปล่อยกลับมา
เออ อ๋อ
เรามาถึงก็มาเจอเรือพวกกันเขาจะวิ่งเข้าขึ้นป่ามันมีสองทางถ้าไม่เข้าระนองก็ต้องไปเข้าย่างกุ้งเลย
ครับ อ๋อครับ
ครับก็พอดีเจอเรือก็ขอน้ำมันเขา500 ลิตร
โอ้โห
วิ่งเข้าระนอง
ครับ
ครับยืมไม่ได้ขออย่างเดียวเพราะ 500 ลิตรเป็นตังค์
เออ เออ
ยืม
แล้วก็
แล้วก็ให้เถ้าแก่เรือที่เราพาไปน่ะ จ่ายให้เขาไปด้วยเรือเขาได้กลับมาฟรีๆอ่ะ
พอกลับมาถึงฝั่งไทยเนี่ยมีส่วนราชการข้าราชการของคนไทยเนี่ยไปรอรับไปอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่นักข่าวสองสามคน
อ๋อไปยืนทำข่าว
ครับมี
ไปขึ้น
ขึ้นท่าที่ท่าเทียบเรือระนอง
อ๋อไปขึ้นที่ท่าเทียบเรือระนอง
ครับ
แต่ก็ไม่มีทางราชการไทยเนี่ยเขาไปอำนวยความสะดวกหรือว่าไปให้การต้อนรับใช่ไหม
มันช่วงนั้นผมไม่ค่อยได้สนใจใครผมไม่เห็นมีใครมาดูมาถามมาสนใจอะไรมากมายมีนักข่าวมาถ่ายรูปแล้วก็
อ๋อ
กลับกันไปต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้าน
แล้วครอบครัวลูกเมียตอนนั้นคือไปรอไหมหรือเขาก็ไม่รู้ว่าจะถูกปล่อยวันไหนอะไรยังไงไม่รู้เลย
ตอนนั้น ใช่ไม่รู้เลยค่ะ
โอ้โห
คือหายสับสูญไปก็ติดอยู่ประมาณ5 เดือน
ขาดการติดต่อ
ขาดการติดต่อคือหายสับสูญค่ะ
เป็นยังไงลูกเมียพ่อแม่นี่คิดว่าโอ้ยตายแล้วไอ้ชลอชุ่มดวงใจเนี่ยมันตายแล้วอะเนี่ย
ตายแล้วแน่นอนหายครับหายสับสูญไม่ได้ติดต่อสมัยก่อนยังเป็นจดหมายไม่มีโทรศัพท์
ใช่ไหม ครับ
ไม่มีมีเพียงจดหมาย ก็มันก็ใช้ชีวิตช่วงนั้น สาหัสพอสมควรที่ว่าโดนติดคุกเลยนะเพราะว่า ทุกคนนะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมีลมหายใจอยู่ยังมีความหวังในชีวิต
ครับ
แต่ว่าเราที่ติดอยู่ในคุกเนี่ยเราไม่มีความหวังอะไรนะตื่นขึ้นมาเพียงแต่เอาชีวิตรอดไปวันๆนะพรุ่งนี้เราจะต้องรอดให้ถึงพรุ่งนี้เราถึงมีโอกาสกลับบ้าน
ครับ
ถ้าเราท้อแท้ซะหน่อยเราตายอยู่ตรงนั้นเราหมดกำลังใจเราเจ็บเราป่วยเราตายแน่นอน
อ๋อ
เราสับสูญแน่นอนเราตื่นขึ้นมาเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีความหวังอะไรเลยครับ
ครับ
ความหวังของเราคือ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรพรุ่งนี้จะเกิดอะไรไม่มีเลยฮะ
หลังจากที่ขึ้นท่าได้เนี่ยเดินทางกลับบ้านเลยไหม
ก็กลับบ้านเลยฮะ
ยุติการเป็นไต้ก๋งเลยตั้งแต่วันนั้นไหม
กลับมาอยู่บ้านได้เดือนเศษ
ติดใจอีก
ไปคราวนี้ไม่ไปฝั่งอันดามันแล้วมาฝั่งอ่าวไทย <laughs> ไม่ไปฝั่งนู้นแล้วครับ
ไม่ไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไปแล้วครับมาฝั่งอ่าวไทย
ถามจริง
ครับ
ติดคุกของพม่าหรือว่าของเวียดนามของเขมรนี่รวมแล้วกี่ครั้ง
ติดคุกเขมรนี่ ผมจะไม่ได้ขึ้นฝั่งนะ
ครับ
เขาจะกักบริเวณไต้ก๋งอยู่ในเรือส่วนมากอยู่ในเกาะตามเกาะคือเถ้าแก่เขาถ่ายทั้งคนทั้งเรืออะไรเขาจะเอาตังค์อย่างเดียว
อ๋อ ครับ อ๋อ
เกาะอย่างเดียว แล้วก็ถ้าพม่านี่มันยังติดต่อใครไม่ได้แล้วเขา แบบโห
ครับ
ดคือเอาตามกฎหมายคือเขามันเป๊ะอะ
อ๋อ
ถ้าที่ว่าถ่ายไอ้ที่ว่าถ่ายก็ต้องถ่ายกันเพลงหน่อย
พม่านี่เขาเรียกว่าปกครองโดยรัฐบาลทหารเนาะในช่วงนั้นเนาะ
ใช่ ใช่เราไม่สนใจแต่ว่าพวกเวียดนามพวกเขมรพวกอะไรต่ออะไรเนี่ย มันถ้าเขมรก็เข้าไปก็ส่วนมากไต่สบาย
อ๋อครับ
ไม่ต้องทำอะไรไต่สบายไปเดินเที่ยวได้ถ้ามีตังค์
เพราะว่าเขาให้เกียรติ
เขาให้เกียรติ
อ๋อเพราะว่า
เขมรเวียดนามเนี่ยเขาให้เกียรติ
ครับ
เราอย่าไปยึกยักอะไรแต่อะไรกับเขา
แต่ว่าพม่านี่ไม่ได้
พม่านี่ไม่ได้เขาคุมทหารนะทำงาน
สงสัยมันโกรธแค้นเราหรือเปล่า
มีส่วน
ความหมาย <laughs> สมัยในอดีตเนี่ยนะครับมันมีการสู้รบในอดีตตามที่พี่น้องได้เรียนรู้
<laughs>
เรื่องราวของประวัติศาสตร์เนาะระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยมันมีการ ผัดกันลุกผัดกันรับ บางครั้งบางโอกาสเราก็ลุกเขาบางครั้งบางโอกาสเขาก็บุกประเทศไทย
ใช่ครับ
เข้ามาที่ทางจังหวัดเชียงใหม่เข้ามาที่พิษณุโลก สุดท้ายมาเผา กรุงศรีอยุธยาใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วผมได้เผาคุกพม่านี่ก็ภูมิใจนะผมเขาเผาเราเราต้องเผากลับ
อ๋อ นี่คือวีรกรรมของพี่ชลอชุ่มดวงใจ ทหารผ่านศึกชั้นที่4นะครับที่ เข้าไปลากอวนหาปลาในพื้นที่ทะเลอันดามัน
ครับ
ใกล้กับประเทศพม่าแล้วก็ถูกทหารของพม่าจับกุม
ครับ
ทีนี้นะครับก็เข้าไปอยู่ในคุกของพม่าก็ไป
ครับอยู่ประเทศย่างกุ้งเลยครับก่อนเข้าไปนี่มันจะแวะเข้าเกาะใหญ่ก่อน
ครับ
ถ่ายของก่อนของทุกชิ้นทุกส่วนทุกอะไรต่ออะไรที่มีค่าเอาหมดเลย
ครับก็ไปอดอดอยากอยู่ที่นั่น
อดอยากครับอดอยากมากเลยครับคิดว่าจะไม่รอดชีวิตกลับมาด้วยถ้าไม่เจอเพื่อน3
ไปล้มลุกคลุกคลานอยู่ที่นั่น
คน ที่ว่าคุยกันเรื่อง
เผาคุกพม่าเนี่ย
ใช่ครับ ก็
นะครับ
ตายแน่นอน
โอ้โหเนาะ
ไม่ได้กลับ
ชีวิตของพี่ชลอเนี่ยในช่วงแรกๆถูกทหารเวียดนามไล่ยิงเรือเนาะในคลิปแรกๆเนาะ
ไอ้นั่นคลิปแรกๆโดนไล่ยิงคือท้ายแล้วครับผมข้ามจากไอ้ตรงนี้ผมไม่อยากจะเล่าคือชีวิตช่วงนั้นมันหดหู่ครับเพราะผมไม่ใช่พระเอกครับ
ครับ อ๋อครับ
อยู่พูดแน่ว่าทุกวันเนี่ยตื่นตาขึ้นมาต้องเอาตัวชีวิตให้รอดให้ได้ เราอยู่แบบไม่มีความหวังอะไม่มีว่าพรุ่งนี้เราจะตายไหม
ครับ
อยู่อย่างนั้นเลยคือพม่ายึกยักกับเขาไม่ได้ เขาตีอย่างเดียวเลย มันจะมีไม้อันหนึ่งไอ้เจ้าหน้าที่เขาจะมีไม้คนละอันคนละอันเลยนะ
มัน ใหญ่ไหมไม้ของเขา
ไม้ก็ไม่ใหญ่แล้วประมาณไม้ประมาณ 3-4 หุ่นนะประมาณเนี้ย
โอ้โหตีโอ้โห
นะเขาจะมีทุกคนเลยอ่ะ
ตีหลังเหรอตีขาหรือตีทุกจุด
ตีหลังตีค่ะตี ทุกจุดเท่าที่ตีได้ถ้ายึกยักกับเขาอ่ะ
อ๋อ
ใช้ทำงานต้องทำงาน
ครับ
นะ
นี่คือเสี้ยวชีวิตหนึ่งบางช่วงบางตอนของไต้ก๋งเรือเดนตายหลังจากที่ยุติการทำหน้าที่ของไต้ก๋งเรือเนี่ย
ครับ
แล้วพี่ก็มาอยู่ที่บ้านนี้เลย
ครับมาอยู่บ้านนี้แล้วก็เงินที่ได้แล้วจะเป็นไต้ก๋งเรือแล้วผมมานี้ผมมาตัวเปล่ากระเป๋าเป้ใบเดียวตอนที่ว่ามาขอแฟนแต่งงานนะ
ครับ
ผมยังเป็น ในท้ายขับเรืออยู่
อ๋อ
นะแล้วผมก็มาขอเขา
ครับ
โดยที่ว่าผมยังไม่มีอะไรเลยเพราะในท้ายเงินเดือนก็ไม่กี่ตังค์ นะ 7-8,000 บาท
อ๋อ ครับ
จนผมก้าวขึ้นมาเป็นไต้ก๋งผมก็อยาก มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะอยากได้เมียอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีที่มีทางอยากมีอะไรอะไรเหมือนเขาผมก็ไป ว่ารายได้มันดี
ครับ
นะก็มีซื้อที่ พี่ผมมี2ที่ที่ให้เขาเช่าอยู่ตรงหน้าถนนตรงนั้น
ตรงนั้นกี่ไร่
นะตรงนั้นประมาณ3 งาน
อ๋อสามงาน
ก็ทำบ้านให้เขาเช่า
อ๋อก็ติดถนน
ค่ะแล้วก็มาที่ตรงนี้ประมาณ 6 ไร่ครับ 6 ไร่กว่าถ้ารวมคลองรวมอะไรแต่ว่าคลองนี่เป็นที่ยกให้คลองชลประทานเพราะงั้นเราไม่มีน้ำ
แล้วตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ 6 ไร่ อ๋อ
ให้เป็นคลองส่งน้ำคลองอะไรมาทั้งหมดมันก็8 ไร่ครับ
อ๋อรวมแล้ว8 ไร่เนาะ
ครับ8 ไร่ แล้วก็ยังมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ